โอเคครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับ ใครที่สนใจเติม FCMOBILE หรือเกมต่างๆนะครับ ก็มาเติมได้นะครับ ร้านอัคคีช็อปบริการรับเติมเกมนะครับ ราคาถูกเติมไวฮะ ผมเติม ห้า นาทีเสร็จ แล้วก็เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ใครสนใจก็สามารถทัก หรือจิ้มลิงก์ด้านล่าง หรือสามารถโทรเบอร์ที่ผมปักหมุดไว้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ อ่ะ ก่อนจะไปดูคลิปฝากกดไลค์เพจในช่อง Facebook เพจชื่อว่าบอสวชิแห่ง Knight Team ให้ผมด้วยนะครับ ก็จะอัพข่าวสารเกี่ยวกับเกมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโครงการแข่งหรือรายละเอียดนักเตะต่างๆ ก็ฝากด้วยครับ ฝากด้วย ขอบคุณครับ โอเคครับ ก็กราบสวัสดี คุณผู้ดูคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนายวชิระชัยป้อมบุญมีนะครับ หรือวชินั่นเองครับ วันนี้เราจะมารีวิวนักเตะที่ยิงล่าสุดทีมเขาชนะแมนยูไป สองศูนย์ นะครับผมก็คือใครอเล็กซานเดอร์ อีซักนั่นเองครับ อีซักตัวนี้นะเพิ่งเข้ามานะครับ stat โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสี่ นะ เริ่มต้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นเม็ดส้มขายไม่ได้น่าจะแลกมานะครับ ก็นี่ stat ประมาณนี้ก็ค่าการวิ่ง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ยิงประตู หนึ่งร้อยสี่สิบแปด จ่ายบอล หนึ่งร้อยหนึ่ง dribbling หนึ่งร้อยห้าสิบสาม defense ห้าสิบหก แล้วก็ physical หนึ่งร้อยสิบสาม ครับ ส่วนสัดส่วนก็จะเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง น้ำหนัก เจ็ดสิบเจ็ด อายุ ยี่สิบห้า ถนัด สอง เท้า weak foot ห้าสิบห้า นะครับ สัญชาติสวีเดนนะ เล่นให้กับนิวคาสเซิล ส่วน stamina ก็ให้มา สี่ นะครับ แล้วก็ skill move สี่ ดาวครับ อันนี้ก็จะเป็นไส้ในคร่าวๆเด้อ ประมาณนี้ครับ ความเร็วให้มาเยอะอยู่ แล้วก็ agi ก็เยอะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปะ เออ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ใช่ แล้วก็การยิงก็ให้มาใช้ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็น skill ติดตัว work rate เป็น high medium นะครับ แล้วก็มียิงปั่นโค้ง finish shot กับ flair นะครับ เหนือชั้นเด้อ ส่วนราคาตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะ สักครู่ครับ ราคา ราคาตอนนี้เอาดูตรงนี้ไม่ได้ปะราคาตอนนี้อยู่ที่ น่าจะขายนี่ราคาอยู่ที่พันสี่ครับ เม็ด เม็ด เม็ดส้ม สองพัน เลยนะครับ ถือว่าแพงใช้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองไปดูในเกมกันเลยเด้อ
Macht den Pass weg.
อีซักไปแล้วอย่างไว อีซัก อีซัก
Das kann jetzt eine Riesenchance werden.
อีซั
Ja, und er macht's.
ก
Das ist das erste Tor dieser Partie.
อเล็กซานเดอร์ อีซัก
Gucken wir nochmal zusammen auf dieses Tor. Setzt sich hier richtig schön durch. Und dann aus der Halbdistanz. Klasse gemacht.
อีซา
Alexander Isak. Tor, der nächste Treffer für die Reds. Jetzt liegen sie hier mit zwei in Front.
เป็นไงล่ะ การหาชงหาช่อง
Unheimlich platziert der Abschluss.
ปั่นซ้ายโค้งโค้งคมคมแค่นั้นแหละ
Und wenn der Ball so präzise kommt, ja, dann ist er eben jetzt.
ไปแล้ว อีซัก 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 power shot ไหม
Und Isak, das ist fast eine hundertprozentige.
นี่อ่ะ
Wahnsinn, die spielen nicht nur gut, die sind auch noch effizient.
อีซั
Das ist der Dreierpack.
ก ปั่นโค้งโค้ง
Wunderbar gemacht. Dieser Schlenzer, wir sehen ihn hier nochmal. Ja, das
Alexander Isak.
ดูดิ
Und sie machen noch einen.
คมอยู่นะเว้ย
Plus drei.
คมอยู่นะครับ
Damit ist klar,
ดูดิ ดูจังหวะ นี้ผมว่าเหมือน
das Ding heute, das werden sie gewinnen.
โกจะปัด ถึงแล้วนะ เนี่ย คมอยู่นะครับ
Ziemlich eng bewacht und trotzdem cool geblieben.
ทำไมขึ้นด้วยนั้นอะ คมอยู่นะครับ
Isak. Und das ist die Chance zur Führung.
นี่ ไง
Ja, und sie legen hier vor.
ดูเฟกดิ จังหวะเฟกอะ
Das erste Tor.
ดูจังหวะเฟกดิครั
Wir sehen es hier in der Wiederholung, man kann dem Abwehrspieler gar keinen großen Vorwurf machen.
บผม เฟกคือ หลุดเป็นทุ่งอะ
Der macht seinen Job sehr ernsthaft, ist nah dran
เลย <laughs> แล้ว ยิงอย่างคม
und trotzdem kommt es zu.
หน้าคู่เหรอ
Ja, und da ist Übersicht da, da sind Automatismen.
อีซา ก
Da ganz sicher am Ball.
อีซา ก อีซากอี
Und sie legen nach.
ซาก
Das nächste Tor, sie liegen wieder vor.
อีซาก อีซาก ในเช้งอย่าง
Wir gucken nochmal auf die Wiederholung
ไวเลย กรึก หนึ่งกรึกกรึก
und auf diesen wunderbaren Alleingang.
แล้วก็ปั่นอย่างคม
Jede Bewegung passt, genau die richtige Entscheidung.
Henry.
ไปแล้ว ไปแล้ว
Alexander Isak sieht gleich nach einer dicken Gelegenheit aus.
ไวปะ ไวอยู่นะครับ
Und das Tor!
ไวอยู่นะ เนี่ยจังหวะเนี้ย
Gucken wir nochmal zusammen auf dieses Tor.
ไวอยู่เด้อ
Setzt sich hier richtig schön durch. Und dann aus der Halbdistanz dieser harte Schuss, da gibt
อีซัก
Alexander Isak. Und Isak, das ist fast eine hundertprozentige. Und das nächste Tor. Sie gehen wieder in Führung.
Was für ein tolles Tor. Wir gucken uns das in der Wiederholung nochmal an. Perfekt.
นี่อ่ะ
Alexander Isak. Und den muss er doch machen, Isak.
อีซาก
Und der ist drin. Was eine Anfangsphase.
คมไหมล่ะ อีซาก
Das frühe eins null.
อีซาก อีซาก
Wir sehen nochmal dieses Tor.
ปั่นโค้งโค้ง
Ganz wenig Beinfreiheit, ganz eng bewacht.
Ball läuft sehr gut.
ตอก
Das ist die Chance zur Führung.
ปั่นโค้งโค้
Und da ist der Treffer.
ง
Sie sind wieder da. Sie sind wieder in Front.
หักเข้าขวา แล้วปั่นยึกยัก
So ein Tor, das guckt man sich natürlich gerne nochmal an.
ตึม
Was für ein Solo.
เรียบร้อย
Man
ไปแล้
Da haben sie die Abwehr überspielt.
ว ไปแล้ว
Und das ist sein Tag heute.
<laughs> พุ่งจัดจัด
Es geht alles. Das ist sein drittes Tor.
พุ่ง ลง เร็วเกิน
Mal die Wiederholung. Wir sehen zunächst diesen Pass mit der Hacke.
ไอ ซักของพี่
Und dann gibt's da richtig Druck.
Auf der letzten Rille.
ตอก ตอก ตอก
Und dann ein vorbei.
ตอ
Das sieht nach einer Gelegenheit aus.
ก ตอกตอก ตอกตอก
Und sie machen noch ein Tor.
ตอกตอก
Ich glaube, das ist es gewesen.
ฮึเป็นไงล่ะ
Nur noch ein paar Minuten und sie sind zwei in Front.
เป็นไง ล่ะ ไป ไปแล้ว
Isak.
ไปแล้ว
Isak und Isak. Das ist fast eine hundertprozentige.
โอเค ย
Und der nächste Treffer.
ั ง
Und jetzt ist hier endgültig alles klar. Das war spätestens jetzt das Tor zum Sieg.
ปื้ม
Es ist wirklich ein großer Vorteil.
Eine Riesenchance werden.
นี่ ไง
Boah, der ist drin. Also wenn du den Volley so triffst,
ปึ้ม เป็นไงล่ะ
nichts zu machen.
ตะบันวอลเล่ด้วย
Die optimale Mischung aus Kraft und Präzision.
ข้างเท้าด้านนอก เน้น เน้น
Die Kugel wird wirklich optimal getroffen.
<laughs> ไปแล
Alexander Isak.
้ ว
Und jetzt ist er durch, auf dem Weg zum Torwart.
ไปแล
Ja, da ist er, der zweite Treffer.
้ ว
Das ist der Doppelpack.
ไปแล้วโยม
Alleine gegen alle und das auch noch erfolgreich. Was für ein fantastisches Solo von ihm. Trifft da in jedem Augenblick die richtige Entscheidung. Kann man sich auch eine Ermahnung und jetzt
ไปอีกแล้ว
Jetzt vielleicht die Gelegenheit.
โอเค นะ
Und das ist das dritte. Unglaublich, ein Tag, an dem alles geht.
โอเคหรือยัง โอเคหรือ ยัง
Da ist die Wiederholung und wir sehen, ganz früh hat da jemand weit weg vom gegnerischen Tor einen klaren Plan
โค้งโค้ ง
und setzt den dann hervorragend.
Alexander Isak.
นี่ โอ้ โหดูอีซักดิ
Sieht gleich nach einer dicken Gelegenheit aus.
โอ้โห ดอกนี้ต้องชมอีซักนะครับเนี่ย
Und dann ist er doch drin, im zweiten Anlauf, den ersten noch so weit entschärft vom Torwart.
ดูดอกนี้ดิ อื้อหื อ ของแท้ว่ะ
Und dann setzt er so gut nach und belohnt sich. Schuss, das wäre sein Doppelpack gewesen.
ดูดิ ดูดิ ดูดิ
Parade.
ดูดิ
Und jetzt ist er durch, auf dem Weg zum Torwart.
ดูดิ
Ja, da ist das Tor.
ดูดิเอา
Jetzt sind sie hier wieder in Führung.
Da ist die Wiederholung und wir sehen, ganz früh hat da jemand weit weg vom gegnerischen Tor einen klaren Plan und setzt den dann hervor.
ดูดิ โอ้ โหของ แท้จริงนะเว้ย ไปแล้ว
Alexander Isak.
ไปแล้ว
Und das sieht jetzt gefährlich aus.
ไปแล้
Und das nächste Tor.
ว
Das ist der Doppelpack.
ของแท้ เร็วนะเว้ย ผมบอกให้ นี่อัน นี้นาทีที่เจ็ดสิบแล้วนะครับ
Hier ist das Tor gefallen. Sehen wir hier, setzt sich richtig gut durch und dann wird's richtig eng.
เนี่ย คม ด้วยนะ
Da sehen wir diese Ballbeherrschung verschafft viel Einsatz.
คานโตน่ามาห้าห้าอย่างเงี้ยทำไงอะ ไปแล้ว อีซัก ไปแล้ว
Isak. Jetzt könnte es die Führung geben.
ไปแล้ว อีซักอีซั
Und jetzt ist er drin.
ก
Jetzt haben wir auch das erste Tor.
Wir gucken noch mal auf dieses Tor.
อีซั ก
Gar nicht so easy, den reinzumachen, hat da kaum.
Raus, sind fast schon durch.
อีซาก
Und den macht er ganz sicher rein. Aber da fragen sich alle, wo ist der Keeper? Das war ganz einfach.
Nochmal der Treffer in der Wiederholung und man darf.
Na, da kommt Liverpool nochmal mit einem Angriff.
ไปแล้วไปแล้ว
Das ist die Chance zur Führung.
ดูดิเอา
Und da ist das Tor.
ดูตรงนี้
Sie sind wieder in Front.
ไม่มีใครเอาอยู่อะครับตอนนี้
Gucken wir nochmal zusammen auf dieses Tor.
ใครก็ได้ หยุดผมที อีซักบอกใครก็ได้ หยุดผมทีเถอะ
Setzt sich hier richtig schön durch. Und das ist dann einfach nur richtig gut gemacht. Auf engstem Raum, unter Druck. Die
ไปแล
zwanzig Minuten noch in dieser Partie.
้
Jetzt wird's richtig gefährlich, allein vom Torwart.
ว นี่
Und das ist das dritte.
โอเคหรือยัง
Unglaublich, ein Tag, an dem alles geht.
อเล็กซานเดอร์ อีซาก อีซาก อีซาก
Wir sehen nochmal dieses Tor. Ganz wenig Beinfreiheit, ganz eng bewacht und trotzdem optimal gelöst das Ganze. Der Abschluss ist top, da gibt's eine
Isak und Isak, das ist fast eine hundertprozentige.
นี่
Ja, und das ist der Deckel auf diesem Spiel.
โอเค หรือยัง
In der Schlussphase stellt er auf plus drei.
หมด คำจะพูดแล้วครับ
Das geben sie nicht mehr her.
เก่งเกิน
Blick auf die Wiederholung.
ตอกอะไรเตออะไรได้หมด อะตอนนี้
Geht da vorbei und dann kommt dieser harte Schuss aus der Halbdistanz.
เก่งไหมครับ <laughs>
Der ist definitiv nicht zu halten.
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองดูเต็มเกมบ้างนะครับ ว่ารายการวงรายการวิ่งหมดหลอดหมดกี่นาทีอะไรยังไงเป็นยังไงแบบเต็มเต็มเกม ไปเลย go แรงเราก็ หนึ่งจุดสองแปด เกือบ หนึ่งจุดสาม นะครับ เจอ หนึ่งจุดสอง ต้นๆนะ สูสีสูสี
Na dann mal reinspaziert, liebe Fußballfans. Wir melden uns live aus dem Stadion. Ich freue mich, dass ihr eingeschaltet habt.
นี่ครับอีซักหน้าคู่นะครับ ยืนซ้าย นะ
An den Kommentatorenplätzen heute Florian Schmidt-Sommerfeld und Jan Platte.
แต่ผมว่ายืน ขวามันจะดูดีกว่า ยืน ซ้ายขวาได้ทั้ง คู่ครับ
In unserem Programm heute finde ich eine hochinteressante Partie. Ja, die Fans sind schon sowas von heiß, Jan.
เกมเริ่ม อีซักเขี่ยเลย วะ
Die machen hier schon richtig Bambule.
เอาอี ซักใช้ลูกสูบก่อนดีกว่า มั
Jetzt kann es endlich losgehen.
้ง
Wir freuen uns drauf. Das wird definitiv interessant. Diese beiden Teams, die so gut drauf sind, im direkten Duell zu erleben.
อีซัก เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบได้นับหนึ่ง อ้าวแล้วทำไมหลุดไปอย่างนั้นนะ
Jetzt die Riesenchance. Und das ist einfach überragend.
โอเค ได้อยู่
Also so eine Chance musst du erstmal so vereiteln.
อีซักไปหน่อย
Alexander Isak.
โอ้โห นึกว่าไดเขาจะมาตรงนี้วะ
Isak.
อ๋อได้ อยู่ ดักบอลสวย
Nee, der Ball kommt nicht an.
อีซักอองลีที่หลายๆคนถามหานี่
Alexander Isak. Ja, ja, Touré.
อ๋อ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 
Ja, sieht gut aus. Ball läuft jetzt schon länger durch die eigenen Reihen. Sehr geduldig.
อ๋อ
Thierry Henry.
โอ้โห อะไรวะ เอากดปุ่มไม่ติด อ้าว เฮ้ย ทำไมเก้าเจ็ดเร็วจังอ่ะ เฮ้ย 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 เร็วเกิน
Ah, da sehen wir, wie dribbelstark die sind.
สวย ได้อยู่ ได้อยู่
Alexander Isak. David Ginola.
ไปแล้วชิโนล่าชิโนล่าอีซักอยู่ไหนอีซักอยู่ไหนอีซักกำลังเติมอีอ้าวทำไมจ่ายบอลอย่าง
Ginola.
นั้นล่ะเพื่อน
Und der Pass ist abgefangen.
ทำไมพี่จ่ายบอลอย่างนั้นล่ะครับ
Ousmane Dembélé. Henry.
โอ้
Na, und den Ball, da steht er goldrichtig, schnappt er sich.
ยืนสลึกเลยเว้ย
Touré.
สวยอ้าวไม่สวยละ
Ronaldo.
ไม่ สวยละแบบนี้ไม่
Das sieht gut aus, vielleicht die Chance.
สวยละ แบบนี้ไม่สวยแล้วอ้าว สวยอยู่
Das ist gut gespielt, das ist die dicke Chance, aber der Torwart macht alles richtig.
เอ้ย โอ้ย
Boah, was war das denn für ein Ding?
ตะบัน ว่ะ
Schwacher Schuss, wissen Sie auch. Aus der Distanz, da müssen Sie mehr draus machen, müssen nervenstärker sein.
เอาหน่อยเอา หน่อยลูก นึงลูกนึง
Komplett überhastet. Isak
ไปแล้ว
hat sich durchgesetzt, gefährlich.
อีซักนับหนึ่งความเร็วคือไม่มีใครฉุดรั้งได้ครับชายคน
Und da ist es, das erste Tor in diesem Spiel.
นี้นะ
So ist das Tor gefallen. Sehen wir hier, setzt sich richtig gut durch.
ถือว่า จบเจ้าไม่ เล้าหรือเด้อ
Und dann aus der Halbdistanz, klasse gemacht. Da gibt es nichts zu halten. Der Schuss mit zu viel Schmackes, mit zu viel Präzision.
So, und das war's mit der ersten Halbzeit.
เกมเริ่มครึ่ง หลัง
Ashley Cole,
ให้มันรู้ แล้วรู้รอดกันไป
Bernardo Silva, Isak, Mbappé, Ronaldo. Sehr gut, von Ginola dazwischen gegangen.
ไปแล้วอีซักไปอีกแล้วอีกแล้ว
Das ist richtig gefährlich.
ปั่นโค้งโค้งโอ้
Und das nächste Tor.
โหเฉิดฉายเหลือ เกินตัวนี้มันเกินไปหรือเปล่าวะครับ
Das ist der Doppelpack.
Ziemlich eng bewacht und trotzdem cool geblieben.
โหดเกิน
Im richtigen Augenblick der Abschluss, die richtige Entscheidung getroffen.
คมด้วยครับ เก่งจัดจัด ใครที่ตัดสิน ใจอยู่
Und drin ist er.
ใครที่ ตัดสินใจอยู่
Ja, alles klar bei dem Treffer.
ไม่ต้องลังเลครับแลกได้
Wir spielen weiter mit zwei zu.
เลยนะ ให้เรายังแบบว่ายังไม่มีสำรองสำรอง หรือตัวจริงก็ได้นะครับ
Bernardo Silva.
ตัวเนี้ย
Na, da ist der Ballverlust.
อองลีโชว์บ้างอองลีบอกกูไม่น้อยหน้าหรอก
Ja, das ist ein gutes Dribbling.
แต่อีซักจะเอา
Hat da schon ordentlich Druck, aber packt sich den Ball.
จบแล้ว
Gut gemacht. Mbappé. dreißig Minuten bleiben noch in diesem Spiel.
โอ้โห
Gut den Körper reingestellt und den Ball geholt. Thierry Henry.
ไป
Und den muss er doch machen, Isak.
อีซาโอ้โหมาร์ติ
Oh, gute Parade, aber geht noch weiter.
เนสปัดมาได้ยังไงวะน่ะ
Dann David Ginola.
ชิโนล่า
Ginola, eine Riesenchance.
ได้อยู่ได้อยู่
Und das könnte ein gefährlicher Ballverlust sein.
โอ้โหสวยอยู่สวยอยู่
Ronaldo.
โรนัลโดอีซักบอกอีซักเขาอยากเอาบ้างเก้าเจ็ดจะมาไหวอะไรเนาะ
Kylian Mbappé.
ต้องร้อยสี่แล้วจังหวะนี้เวลานี้
Ashley Cole. Isak. Kylian Mbappé. Bernardo Silva. Das ist Stoichkov.
ล้ำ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 
Schiri pfeift abseits und das war eine Sache von Zentimetern. So, wir sehen's. Liverpool gleich mit frischem Personal.
อีซักอยู่ไหน
Fünf Minuten sind noch übrig bis zum Ende der regulären Spielzeit.
อ้าว อีซักไปแล้ว <laughs> จบละ ลืมดูยังไม่ได้ดูหลอดให้เลย
Ronaldo. Stoichkov. Alexander Isak. Und da holt er den Ball mit diesem Tackling. Und jetzt haben sie es. Da war der Schlusspfiff. Der F C Liverpool gewinnt diese Partie.
ก็จบ เกมอีซักเหมาไปสองแค่ นั้นแหละ ครับผมก็ประมาณ
Jan, wie haben sie es gemacht?
นี้ครับเกมนี้
Alles in allem war das für mich ein überzeugender Sieg.
นะเต็มเกมมาการรายการวงการวิ่ง
Am Ende sind's zwei Tore Vorsprung.
การยืนอะไรประมาณนี้ ก็ประมาณนี้ครับ
Und das zeigt ja auch, die hatten das im Griff hier am
โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับการรีวิวอีซักเป็นยังไงบ้าง ส่วนตัวผมผมว่าความเร็วกับเรื่องการยิงนี่คืออัพเพิ่มมาอัพเพิ่มมาถือว่าเยอะอยู่นะ ผมว่าคมมากเลยครับ ลูกที่ผมคิดว่าบางทีอาจจะไม่เข้ามันเข้าตลอดเลย ส่วนส่วนจังหวะกระชากจังหวะสับอะไรพวกนี้คือหายเลย ส่วนตัวผมมองว่าถ้าแลกใครมีแต้มสักสี่ร้อยแต้มแลกมาได้นะครับ แลกมาเล่นเอามาเป็นสำรองก็ได้ในอนาคตก็ได้ แต่ตอนนี้ผมว่ายืนตัวจริงได้เลยครับ อีซักนะ ก็ใครใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครอยากให้ทำคลิปแนวไหนก็คอมเมนต์ได้เลยครับ ไปแล้วเจอกันจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย